เพลงต่อไปเนี่ยก็เป็นเพลงสนุกสนุกอีกหนึ่งเพลงเป็นเพลงลูกทุ่งเหมือนกันนะคะชื่อเพลงว่า โกรธไหลย้อนค่ะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน พวกผู้หญิงนี่เขาจะยากเขาคันสุดยอดเป็นเลิศเลยละใจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมายิ่งกว่าสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวนยิ่งตอนเวียงยิ่งตอนทะเลาะตอนชิงดุไม่งั้นอ้วไม่มีทางสู้เธอได้หรอก ทั้งหรือปืนปืนปล่อยหาเรื่องเก่ามาทะเลาะเรื่องที่เคยโกรธเคืองก็ได้คืนมาทะเลาะนึกขึ้นได้ทีไรก็เอามาเฉาะมาเฉาะโกรธกันตั้งแต่ปีโมโวทุกเรื่องยังจำได้อยู่เนาะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ก็นิสัยผู้หญิงนี่แหละเขาว่าสุดยอดที่สุดในโลกพวกดิสบริโภคโคตรยากเอาอกเอาใจตามอกตามใจถึงอย่างไงก็ต้องยวนยวนยอมกันไปก็รักไงไม่มีทางสู้เธอได้หรอก ทั้งหรือปืนปืนปล่อยหาเรื่องเก่ามาทะเลาะเรื่องที่เคยโกรธเคืองก็ได้คืนมาทะเลาะนึกขึ้นได้ทีไรก็เอามาสับมาเฉาะโกรธกันตั้งแต่ปีมาโวทุกเรื่องยังจำได้อยู่เนาะ เอาช่วยร้องหน่อยแล้ว อะไรนะไม่ได้ยินเลย ผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน เอ๊ะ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  เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิย เป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับไอซ์ครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอยู่คุยกับพี่ก่อนนะฮะอยู่ตรงนี้ก่อนด้านหน้าเวทีก่อนนะฮะ
ค่ะต้องบอกว่าเป็นสาวน้อยเสียงใสมากๆด้วยสำหรับน้องไอซ์นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวแฟนคลับไอซ์ V อะไร V อะไร วี แปด โอ้เยี่ยมมากพอพี่ก็ส่งไปเหมือนกัน <laughs> อ่ะไอซ์เป็น
ค่ะ
เอ เอฟ หญิงคนที่สองต่อจากพี่ซานิ
อ่า ตานี้ด้วยรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเป็นไงบ้างตั้งแต่ว่าเราเพิ่งประกาศมาเราเป็น เอ เอฟ เก้าเนี่ยคนล่าสุดผู้หญิงด้วย
อ่า
ตกใจค่ะ
ตกใจไม่ดีใจเหรอคะลูก
ดีใจค่ะ แต่ตกใจ
ค่ะ
ครับ
ก่อนแว็บแรกคือแบบเฮ้ย
อ่า
เป็นเราได้ไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าซึ่งคนในบ้านเนี่ยโอ้เป็นสิบกว่าคนเนี่ยกว่าจะฝ่าฟันมาถึงรอบสุดท้าย
ค่ะใช่
ค่ะ
วินาทีประกาศเป็นไงบ้างความรู้สึก
ก็ดีใจมากก็ต้องขอบพระคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนด้วยแหละค่ะที่ทำให้หนูได้เป็นเอ
ค่ะ แฟนคลับด้วยใช่ไหม
เอฟค่ะใช่
พี่ก็เข้ารับไว้นะคุณพี่ก็ส่งไป วี แปด นะ
โอ้โหค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะชอบชอบความสามารถน้องเขาชอบตอนเขาตื่นมาแปรงฟันนะ
อ่า
งงเงียงงเงีย
ทำไมมีแต่คนชอบตอนนั้น
ชอบชอบตอนแปรงฟันพี่โจเขาชอบ
ไม่มีใครชอบตอนร้อง
เออ
ตอนแปรง
เพลง
น้องก็ดูใสๆไง
ฟัน อ๋อไม่ได้ปรุงแต่ง
เออ ใช่ตื่นเช้ามาเพื่อดูน้องไอแปรงฟันประมาณนี้แหละนะอ่ะ
ดื่มน้ำน้องไอแปรงฟันเสร็จก็จบเลย
แต่ส่วนมากตอนเช้าไม่ค่อยแปรงฟัน
อ่านั่นไงงานมาก
แล้วผลงานตอนนี้เป็นยังไง
ยังไงยังไง
อ่ะอัปเดตนิดนึง
บ้างอัปเดตพี่ฟังหน่อย
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้มีซิงเกิลของตัวเองค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้เอามาร้องค่ะ ชื่อเพลงว่าหลอมละลายค่ะก็
อ่า
ครับ
ค่ะ
ใครใช้มือถือ True Move อยู่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะ
ค่ะ
กดสองสี่ตัวแล้วก็โทรออกบอกชื่อเพลงไอได้เลยค่ะ
อ่าฮะเดี๋ยววันนี้ไหนๆน้องไอซ์ก็มาแล้วขอ
ค่ะ
เรียนเชิญนะครับคุณรัฐกิจเฮงตระกูลรองประธานกรรมการบริหารบริษัทโสภณเคเบิลทีวีพัทยาครับเป็นเกียรติขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับน้องไอซ์ด้วยครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณคุณรัฐกิจเฮงตระกูลรองประธานกรรมการบริหารโสภณเคเบิลทีวีครับอ่า
แล้วก็ต้องขอบคุณน้องไอซ์ด้วย แต่ว่าน้องไอซ์ยังอยู่กับเราต่อนะคะ เพราะว่าจะมีการจับรางวัลในช่วงท้ายกิจกรรมด้วย
น้องไอซ์ไปพักก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เชิญอีกทีนะ
ไปพักก่อนนิดนึงนะคะ ดื่มน้ำดื่มท่าก่อนเนาะนะคะอ่ะ
อ่า
ยังไงคะ
<laughs> ผ่านไปแล้วสำหรับ ไอ เอ เอฟ แต่แฟนคลับยังไม่ไปไหนนะยังมีรุ่น
ค่ะ